หน้าหนึ่ง วิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยี ชุดที่สอง เฉลย คำสั่งให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องเพียงคำตอบเดียว หนึ่ง มุกใช้ไม้กวาดขนไก่ปัดหยากไย่บนเพดานเหมาะสมหรือไม่ เพราะเหตุใด หนึ่ง ไม่เหมาะสมเพราะไม้กวาดขนไก่ใช้ปัดฝุ่นละออง สอง ไม่เหมาะสมเพราะไม้กวาดขนไก่ใช้ปัดพื้นบ้าน สาม เหมาะสมเพราะไม้กวาดขนไก่ใช้ปัดหยากไย่ สี่ เหมาะสมเพราะไม้กวาดขนไก่ใช้ปัดหยากไย่และใช้ปัดฝุ่น ตอบข้อหนึ่งไม่เหมาะสมเพราะไม้กวาดขนไก่ใช้ปัดฝุ่นละออง เพราะไม้กวาดขนไก่เป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดที่ใช้ปัดฝุ่นละออง หากเราต้องการ ปัดหยากไย่ควรใช้ไม้กวาดหยากไย่ซึ่งมีด้ามยาวและขนไม้กวาดแข็งทำให้กวาด หยากไย่ได้สะดวก สอง ปอต้องการปัดหยากไย่บนเพดานแต่บริเวณนั้นมีตู้เก็บของขนาดเล็กตั้งอยู่ ปอควร ปฏิบัติอย่างไรจึงจะเหมาะสมที่สุด หนึ่ง ฉีกกระดาษสมุดมาหลายๆแผ่นแล้วนำมาคลุมตู้ไว้ สอง ปัดหยากไย่ทันทีโดยไม่ย้ายและไม่คลุมผ้า สาม ย้ายตู้เก็บของไปไว้บริเวณอื่น สี่ นำผ้ามาคลุมตู้ไว้ ตอบข้อสามย้ายตู้เก็บของไปไว้บริเวณอื่น เพราะก่อนที่จะปัดหยากไย่ควรย้ายสิ่งของที่มีขนาดเล็กออกจากบริเวณนั้น และ ใช้ผ้าคลุมสิ่งของขนาดใหญ่ไว้เพื่อไม่ให้หยากไย่ที่ปัดตกลงมาใส่สิ่งของ ซึ่งตู้เก็บ ของขนาดเล็กๆสามารถยกเคลื่อนย้ายได้จึงควรย้ายออกจากบริเวณนั้นเพื่อให้ สามารถทำงานได้สะดวก อ่านข้อความที่กำหนดแล้วตอบคำถามข้อสาม แนนใช้ผ้าถูพื้นที่เปียกน้ำชุ่มถูพื้น หมากกวาดเศษขยะมากองรวมไว้ที่เดียว แล้วจึงโกยไปทิ้ง แพรให้น้องช่วยยกเตียงนอนออกไปวางด้านนอก แล้วจึงปัดหยากไย่บนเพดาน ข้อสอบการงานอาชีพและเทคโนโลยีป สาม ข้อสอบปลายภาคป ศูนย์จุดสาม หน้าสองจากสิบสาม หน้าสอง จูนกวาดพื้นห้องแล้วจึงปัดฝุ่นบนชั้นวางหนังสือ สาม ถ้านักเรียนต้องการทำความสะอาดห้องนอน ควรปฏิบัติตามใครเพราะเหตุใด หนึ่ง แนนเพราะจะทำให้พื้นห้องสะอาด สอง หมากเพราะเศษขยะจะไม่ปลิวกระจาย สาม แพรเพราะเศษฝุ่นละอองและหยากไย่จะได้ไม่ตกลงบนเตียง สี่ จูนเพราะถ้าปัดฝุ่นชั้นวางหนังสือก่อน ฝุ่นละอองจะกระจายไปตกลงบนพื้น ห้อง ตอบข้อสองหมากเพราะเศษขยะจะไม่ปลิวกระจาย เพราะข้อหนึ่งใช้ผ้าเปียกน้ำจนชุ่มถูพื้นจะทำให้พื้นเลอะเทอะและอาจทำให้เกิด อุบัติเหตุได้ส่วนข้อสามเตียงเป็นสิ่งของที่มีขนาดใหญ่ ควรใช้ผ้าคลุมก่อนที่จะปัด หยากไย่จะเหมาะสมกว่าข้อสี่ควรปัดฝุ่นที่ชั้นวางหนังสือก่อน เพราะฝุ่นที่ชั้นวาง หนังสือจะตกลงบนพื้นแล้วจึงค่อยกวาดพื้นห้องให้สะอาด สี่ เมื่อใช้ไม้ถูพื้นถูพื้นจนสะอาดแล้ว นักเรียนควรทำอย่างไร หนึ่ง นำไปผึ่งแดดและเก็บเข้าที่ สอง ซักจนสะอาดแล้วเก็บเข้าที่ สาม ซักให้สะอาดผึ่งแดดให้แห้งแล้วเก็บเข้าที่ สี่ ซักให้สะอาดผึ่งแดดให้แห้งซักด้วยน้ำยาฆ่าเชื้ออีกครั้ง แล้วเก็บเข้าที่ ตอบข้อ สาม ซักให้สะอาดผึ่งแดดให้แห้งแล้วเก็บเข้าที่ เพราะเมื่อใช้ไม้ถือพื้นเสร็จแล้วต้องซักทำความสะอาดส่วนที่เป็นผ้าด้วยน้ำสะอาดทุกครั้งซึ่งถือเป็นการทำความสะอาดที่เพียงพอไม่จำเป็นต้องซักด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อโรคแล้วนำไปผึ่งแดดให้แห้งก่อนจากนั้นจึงเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยเพราะหากซักแล้วไม่ผึ่งแดดให้แห้งส่วนที่เป็นผ้าจะอับชื้นและขึ้นรา ห้า นุชเป็นวอนทำความสะอาดห้องเรียนเมื่อทำความสะอาดห้องเสร็จแล้วจึงพบเศษขยะในลิ้นชักของเพื่อนนุชควรปฏิบัติอย่างไร หนึ่ง ปล่อยทิ้งไว้ให้เว้นวันต่อไปทำความสะอาด สอง เรียกเพื่อนที่เป็นเจ้าของโต๊ะมาเก็บขยะไปทิ้ง สาม กวาดเศษขยะในลิ้นชักไปกองไว้หลังห้อง สี่ เก็บเศษขยะไปทิ้ง ตอบข้อ สี่ เก็บเศษขยะไปทิ้ง ข้อสอบการงานอาชีพและเทคโนโลยีป สาม หน้า สาม จาก สิบสาม หน้า สาม เทตระเมื่อเราพบเศษขยะที่ใดก็ตามควรนำไปทิ้งถังขยะทันทีไม่ควรปล่อยทิ้งไว้ เพราะเป็นการสะสมเชื้อโรคและทำให้ห้องเรียนสกปรกไม่น่าเรียน หก ถ้าวันนี้อากาศมีอุณหภูมิ สิบห้า องศาเซลเซียสนักเรียนควรแต่งกายแบบใดจึงจะเหมาะสมที่สุด หนึ่ง เสื้อยืดกับกางเกงขาสั้น สอง เสื้อแขนยาวกับกางเกงขาสั้น สาม เสื้อแขนยาวกับกางเกงขายาวและสวมเสื้อกันฝน สี่ เสื้อแขนยาวสวมเสื้อกันหนาวทับและสวมกางเกงขายาว ตอบข้อ สี่ เสื้อแขนยาวสวมเสื้อกันหนาวทับและสวมกางเกงขายาว เพราะอากาศที่มีอุณหภูมิ สิบห้า องศาเซลเซียสจัดเป็นอากาศที่หนาวจึงควรแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่มีความหนามีความยาวปกปิดร่างกายได้มิดชิด ช่วยทำให้ร่างกายอบอุ่นเพื่อป้องกันไม่ให้เป็นหวัด เจ็ด จอยใส่เสื้อยืดกับกางเกงขาสั้นพอดีเข่า ใส่ถุงเท้าและรองเท้าผ้าใบนักเรียนคิดว่า จอยแต่งกายเหมาะสมกับกิจกรรมในข้อใดมากที่สุด หนึ่ง ไปวิ่งที่สนามกีฬา สอง ไปทำบุญที่วัด สาม ไปซื้อของที่ตลาด สี่ ไปอ่านหนังสือที่ห้องสมุด ตอบข้อ หนึ่ง ไปวิ่งที่สนามกีฬา เพราะการแต่งกายของใจมีลักษณะทะมัดทะแมงคล่องตัวโดยเฉพาะการใส่ รองเท้าผ้าใบเหมาะกับการไปวิ่งมากกว่าการทำกิจกรรมในข้ออื่นๆซึ่งข้อสองและ ข้อสี่ควรแต่งกายอย่างสุภาพเรียบร้อยไม่ควรใส่กางเกงขาสั้นและข้อสามควร แต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่สวมสบายกับรองเท้าแตะหรือรองเท้าหุ้มส้นที่ใส่สบาย แปด ยุทธมีรูปร่างอ้วนผิวขาวยุทธควรใส่เสื้อแบบในข้อใดจึงจะเหมาะสมที่สุด หนึ่ง เสื้อลายดอกใหญ่สีฟ้าอ่อน สอง เสื้อลายดอกใหญ่สีแดง สาม เสื้อลายทางสีน้ำเงินเข้ม สี่ เสื้อลายขวางสีม่วงเข้าสลับม่วงอ่อน ตอบข้อสาม เสื้อลายทางสีน้ำเงินเข้ม เพราะคนที่มีรูปร่างอ้วนควรใส่เสื้อผ้าที่มีสีเข้มลายทางหรือดอกเล็กเพื่อช่วย พรางรูปร่างของผู้สวมใส่ให้ดูผอมลงและคนที่มีผิวขาวสามารถใส่เสื้อผ้าได้ทั้งสี เข้มและสีอ่อนซึ่งยุทธมีรูปร่างอ้วนและผิวขาวยุทธควรเลือกเสื้อผ้าที่มีสีเข้า แอร์ละลายทางเพื่อช่วยทำให้ยุทธดูผอมลง ข้อสอบการงานอาชีพและเทคโนโลยีป สาม หน้าสี่จากสิบสาม หน้าสี่ เก้า หญิงมีผิวขาวรูปร่างผอมบางต้องเลือกเสื้อผ้าใส่ไปงานวันเกิดเพื่อนหญิงควร เลือกใหม่เสื้อผ้าในข้อใดจึงจะเหมาะสมที่สุด หนึ่ง เสื้อสีชมพูอ่อนลายดอกไม้ดอกใหญ่ สอง เสื้อสีเขียวเข้มลายการ์ตูนเล็กๆทั้งตัว สาม เสื้อสีดำลายจุดใหญ่สีขาว สี่ เสื้อสีม่วงลายขวาง ตอบข้อหนึ่ง เสื้อสีชมพูอ่อนลายดอกไม้ดอกใหญ่ เพราะหญิงมีผิวขาวสามารถใส่เสื้อผ้าได้ทั้งสีเข้มและสีอ่อนและมีรูปร่างผอม บางควรเลือกใส่เสื้อผ้าที่มีสีอ่อน ลายขวางหรือดอกใหญ่นอกจากนี้หญิง ต้องการเลือกชุดสำหรับไปงานวันเกิด ซึ่งเป็นงานรื่นเริงควรแต่งกายด้วยสีสันที่ สดใส สิบ ขณะสำรวจเสื้อผ้าก่อนจะซักพบว่าคอเสื้อนักเรียนมีคราบเหงื่อไคลสกปรกมาก นักเรียนควรขจัดคราบเหงื่อไคลแบบใดจึงจะเหมาะสมที่สุด หนึ่ง นำเสื้อไปต้มในน้ำเกลือ สอง แช่เสื้อในน้ำผงซักฟอกแล้วใช้แปรงซักผ้าแปรงตรงบริเวณคราบ สาม ให้แอลกอฮอล์ราดตรงบริเวณคราบแล้วใช้แปรงซักผ้าแปรง สี่ นำเสื้อไปต้มในน้ำยาฆ่าเชื้อโรคแล้วนำมาซักในน้ำผงซักฟอกและใช้แปรงซัก ผ้าแปรงอย่างแรง ตอบข้อสอง แช่เสื้อในน้ำผงซักฟอกแล้วใช้แปรงซักผ้าแปรงตรงบริเวณคราบ เพราะเสื้อที่เปื้อนคราบสกปรกควรแช่ในน้ำผงซักฟอกสักพักก่อนที่จะซักเพื่อให้ ผงซักฟอกไปทำปฏิกิริยากับรอยเปื้อนช่วยให้คราบสกปรกหลุดง่ายจากนั้นจึงใช้ แปรงงักผ้าขัดโดยไม่ควรขัดแรงจนเกินไปเพราะจะทำให้เสื้อชำรุดได้ สิบเอ็ด เพราะเหตุใดในการซักผ้าจึงไม่ควรซักเสื้อผ้าสีขาวปนกับเสื้อผ้าสีอื่นๆ หนึ่ง เพื่อไม่ให้ผ้าสีซีด สอง เพื่อไม่ให้ผ้าสีเป็นรอยกระดำกระ ด่าง สาม เพื่อไม่ให้สีของผ้าสีตกใส่ผ้าขาว สี่ เพื่อไม่ให้ผ้าขาวสีซีดกว่าเดิม ตอบข้อสาม เพื่อไม่ให้สีของผ้าสีตกใส่ผ้าขาว เพราะเสื้อผ้าที่มีสีสันบางตัวอาจมีสีตก หากนำผ้าขาวไปซักรวมด้วยสีของผ้าสีอาจ ตกใส่ผ้าขาวจนทำให้ผ้าขาวเสียหายได้ดังนั้น จึงควรแยกซักผ้าขาวและผ้าสี ข้อสอบการงานอาชีพและเทคโนโลยีป สาม หน้า ห้า จาก สิบสาม หน้า ห้า อ่านข้อความที่กำหนดแล้วตอบคำถามข้อ สิบสอง ซักหมวกสักหลาดด้วยผงซักฟอก เมใช้น้ำเกลือขัดหัวเข็มขัดเหล็ก พราวใช้น้ำยาขัดเงาขัดรองเท้าผ้าใบ ปลาใช้แปรงชุบน้ำผงซักฟอกขัดรองเท้ายาง สิบสอง ถ้านักเรียนต้องดูแลรักษาเครื่องแต่งกาย ควรเลือกปฏิบัติแบบใด หนึ่ง โจเพราะทำให้ฝุ่นละอองหลุดได้ง่าย และหมวกสะอาดขึ้น สอง เมเพราะทำให้หัวเข็มขัดเงาวาว สาม พราวเพราะทำให้รองเท้าผ้าใบสะอาดและเงาขึ้น สี่ ปลาเพราะทำให้คราบฝุ่นละอองหลุดออกไป และรองเท้าสะอาดขึ้น ตอบข้อ สี่ ปลาเพราะทำให้คราบฝุ่นละอองหลุดออกไป และรองเท้าสะอาดขึ้น เพราะข้อ หนึ่ง หมวกสักหลาดทำความสะอาดเพียงใช้น้ำผงซักฟอกเช็ดเท่านั้น หากนำไปซักอาจทำให้หมวกชำรุดได้ข้อ สอง น้ำเกลืออาจทำให้หัวเข็มขัดที่เป็นโลหะชำรุด เสียหายได้เช่นเป็นสนิมเป็นต้นข้อ สาม รองเท้าผ้าใบไม่จำเป็นต้องใช้น้ำยาขัดเงา ขัดใช้ซักทำความสะอาดก็เพียงพอซึ่งทั้งสามข้อนี้เป็นวิธีการดูแลรักษาเครื่องแต่งกายที่ไม่เหมาะสม ใช้ข้อความต่อไปนี้ตอบคำถามข้อ สิบสาม ถึง สิบสี่ นิดมีวิธีจัดเก็บเสื้อผ้าแต่ละประเภท ดังนี้กอไก่ ชุดไปเที่ยวเช่นกางเกงขอยาวเสื้อยืดพับก็บอไว้ในตู้เสื้อผ้า ขอไข่ ชุดนอนรีดให้เรียบใส่ไม้แขวนเสื้อแล้วแขวนไว้ในตู้เสื้อผ้า คอควาย ชุดนักเรียนรีดให้เรียบใส่ไม้ขนแล้วแขวนไว้ในตู้เสื้อผ้า งองู ชุดชั้นในพับเก็บไว้ในลิ้นชักของตู้เสื้อผ้า สิบสาม ถ้านักเรียนต้องจัดเก็บเสื้อผ้าจะเลือกทำตามวิธีใดของนิด หนึ่ง ข้อกอและข้อขอ สอง ข้อขอและข้อคอ สาม ข้อคอและข้องอ สี่ ข้อกอข้อขอและข้อคอ ตอบข้อ สาม ข้อคอและข้องอชุดนักเรียนรีดให้เรียบใส่ไม้แขวนแล้วแขวนไว้ในตู้เสื้อผ้าส่วนชุดชั้นในพับเก้บอไว้ในลิ้นชักของตู้เสื้อผ้า ข้อสอบการงานอาชีพและเทคโนโลยีป สาม หน้า หก จาก สิบสาม หน้า หก เพราะชุดไปเที่ยวเช่นเสื้อยืดกางเกงขายาวเสื้อเชิ้ตเป็นต้นหรือชุดนักเรียน ควรรีดให้เรียบร้อยใส่ไม้แขวนแขวนไว้ในตู้เสื้อผ้า ส่วนเสื้อผ้าที่ใส่อยู่กับบ้าน เช่น เสื้อยืดกางเกงขาสั้นชุดนอนชุดชั้นในเป็นต้นไม่จำเป็นต้องรีดให้พับเก็บไว้ในตู้เสื้อผ้า สิบสี่ หากนักเรียนต้องการแนะนำให้นิดจัดเก็บเสื้อผ้าให้ถูกต้อง จะแนะนำตามข้อใด หนึ่ง ชุดไปเที่ยวให้จัดเก็บเหมือนชุดนักเรียน สอง ชุดนักเรียนให้จัดเก็บเหมือนชุดไปเที่ยว สาม ชุดชั้นในให้จัดเก็บเหมือนชุดนอน สี่ ชุดไปเที่ยวและชุดนอนให้จัดเก็บเหมือนชุดนักเรียน ตอบข้อหนึ่งชุดไปเที่ยวให้จัดเก็บเหมือนชุดนักเรียน เพราะชุดที่ไปเที่ยวกับชุดนักเรียนเป็นชุดที่ใส่เพื่อไปทำกิจกรรมนอกบ้าน ควรรีด ให้เรียบใส่ไม้แขวนแล้วแขวนไว้ในตู้เสื้อผ้าเพื่อไม่ให้เสื้อผ้ายับเพราะการใส่ เสื้อผ้าที่ยับยุยี่จะทำให้เสียบุคลิกภาพได้ สิบห้า นาทีจัดกระเป๋านักเรียนโดยนำหนังสือและอุปกรณ์การเรียนตองตนเองทั้งหมดใส่ไป ในกระเป๋านักเรียน นาทีจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนได้เหมาะสมหรือไม่ เพราะเหตุ ใด หนึ่ง ไม่เหมาะสมเพราะควรนำเฉพาะสิ่งที่จะใช้เรียนในแต่ละวัดจัดใส่กระเป๋า สอง ไม่เหมาะสมเพราะควรนำเฉพาะสิ่งที่อยากนำไปโรงเรียนใส่ในกระเป๋า สาม เหมาะสมเพราะเมื่อต้องการใช้อุปกรณ์หรือหนังสือจะได้มีครบทุกอย่างตาม ที่ต้องการ สี่ เหมาะสมเพราะจะได้ประหยัดเวลาไม่ต้องจัดกระเป๋าทุกวัน ตอบข้อหนึ่งไม่เหมาะสมเพราะควรนำเฉพาะสิ่งที่จะใช้เรียนในแต่ละวันจัดใส่ กระเป๋า เพราะในการจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียน ควรจัดให้ตรงกับตารางเรียนของแต่ละ วันไม่ควรนำอุปกรณ์การเรียนไปทั้งหมด เพื่อที่จะได้ไม่ต้องถือกระเป๋าที่หนักเกิน ไปซึ่งจะส่งผลเสียต่อสุขภาพและช่วยป้องกันไม่ให้อุปกรณ์สูญหายด้วย ข้อสอบการงานอาชีพและเทคโนโลยีป สาม หน้า เจ็ด จาก สิบสาม หน้า เจ็ด สิบหก แอนต้องการทำให้ดินรอบโคนต้นพืชร่วนซุย เธอควรเลือกใช้เครื่องมือเกษตรในข้อ ใด ตอบข้อ สอง ส้อมพรวน เพราะส้อมพรวนเป็นเครื่องมือเกษตรที่ใช้พรวนดิน ทำให้ดินร่วนซุยส่วนข้อหนึ่ง คราดใช้เกลี่ยดินคราดหญ้าและขยะไปทิ้งข้อ สาม จอบใช้ขุดดินถากหญ้าข้อ สี่ พลั่วใช้ตักดินตักปุ๋ย อ่านข้อความที่กำหนดแล้วตอบคำถามข้อ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า หน่องต้องการตัดแต่งต้นตะโกให้เป็นรูปช้าง หน่องจึงใช้กรรไกรตัดหญ้าตัดแต่ง สิบเจ็ด นักเรียนคิดว่าหน่องใช้เครื่องมือเกษตรได้เหมาะสมหรือไม่ เพราะเหตุใด หนึ่ง ไม่เหมาะสมเพราะกรรไกรตัดหญ้าใช้ตัดแต่งหญ้าเท่านั้น สอง ไม่เหมาะสมเพราะต้นตะโกมีขนาดใหญ่ควรใช้มีดดาหญ้าที่ใช้ตัดกิ่งไม้ขนาด ใหญ่จึงจะเหมาะสมกว่า สาม เหมาะสมเพราะกรรไกรตัดหญ้าใช้ตัดกิ่งไม้ที่มีขนาดใหญ่และแข็งแรงได้ สี่ เหมาะสมเพราะต้นตะโกที่ตัดแต่งมีขนาดใหญ่แต่กิ่งไม่หนาจนเกินไปใช้ กรรไกรตัดหญ้าทำให้ตัดได้ง่าย ข้อสอบการงานอาชีพและเทคโนโลยีป สาม หน้า แปด จาก สิบสาม หน้า แปด ตอบข้อ สี่ เหมาะสมเพราะต้นตะโกที่ตัดแต่งมีขนาดใหญ่แต่กิ่งไม่หนาจนเกินไป ใช้กรรไกรตัดหญ้าทำให้ตัดได้ง่าย เพราะต้นตะโกที่จะตกแต่งเป็นช้างนั้นจะต้องมีลำต้นใหญ่หากใช้กรรไกรตัดกิ่ง ตัดจะทำงานไม่สะดวกต้องใช้เวลาในการทำงานนานและไม่จำเป็นต้องใช้มีดได้ หญ้าเพราะกิ่งของต้นตะโกไม่แข็งหรือหนาจนเกินไปควรใช้กรรไกรตัดหญ้าตัด แต่งจึงเหมาะสมกว่า สิบแปด จากข้อความถ้าต้นตะโกมีขนาดเล็กปลูกในกระถางต้นไม้นักเรียนคิดว่าหน่องยัง ควรใช้กรรไกรตัดหญ้าตัดแต่งหรือไม่ เพราะเหตุใด หนึ่ง ควรใช้เพราะเป็นการตัดแต่งต้นตะโกเหมือนกัน สอง ควรใช้เพราะกรรไกรตัดหญ้ามีความคมมาก จึงตัดแต่งต้นตะโกได้ดีกว่าเครื่อง มืออื่น สาม ไม่ควรใช้เพราะต้นตะโกที่ปลูกในกระถางต้นไม้มีขนาดเล็ก หากใช้กรรไกรตัด หญ้าที่มีขนาดใหญ่ทำให้ใช้งานได้ไม่ถนัด สี่ ไม่ควรใช้เพราะกรรไกรตัดหญ้าไม่เหมาะกับการตัดแต่งต้นไม้ชนิดอื่นๆที่ ไม่ใช่ต้นหญ้า ตอบข้อ สาม ไม่ควรใช้เพราะต้นตะโกที่ปลูกในกระถางต้นไม้มีขนาดเล็ก หากใช้ กรรไกรตัดหญ้าที่มีขนาดใหญ่ทำให้ใช้งานได้ไม่ถนัด เพราะถ้าต้นตะโกที่ปลูกในกระถางมีขนาดเล็ก กรรไกรคัดกิ่งจะมีขนาดที่พอดีกับ ต้นตะโกจึงเหมาะที่จะให้ตัดแต่งกิ่งมากกว่า หากใช้กรรไกรตัดหญ้าซึ่งมีขนาด ใหญ่กว่าอาจทำให้ไม่สะดวกในการตัดแต่ง สิบเก้า การเลือกใช้เครื่องมือเกษตรที่ไม่เหมาะสมกับงาน จะเกิดผลกระทบในข้อใดมาก ที่สุด หนึ่ง ทำงานไม่เสร็จ สอง เกิดความล่าช้าในการทำงาน สาม ทำให้ได้ผลงานที่ไม่มีคุณภาพ สี่ เกิดความไม่ปลอดภัยในการทำงาน ตอบข้อ สี่ เกิดความไม่ปลอดภัยในการทำงาน เพราะการเลือกใช้เครื่องมือเกตต่อที่ไม่เหมาะสมกับงาน อาจทำให้เกิดผลเสียทั้งสี่ ข้อตามที่กล่าวมาแต่ผลเสียที่ส่งผลกระทบมากที่สุด คือความไม่ปลอดภัยในการ ทำงานเพราะอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุขณะทำงานได้ ข้อสอบการงานอาชีพและเทคโนโลยีป สาม หน้า เก้า จาก สิบสาม หน้า เก้า ยี่สิบ ให้อ่านข้อความนักเรียนไม่ควรใช้เครื่องมออือเกสตรในการทำงานเหมือนใคร เพราะ เหตุใด เด่นใช้สายยางรดน้ำต้นผักบุ้งที่เพิ่งเพาะเมล็ดได้ เจ็ด วัน นิดใช้มีดได้หญ้าตัดกิ่งต้นมะม่วงที่มีกาฝาก จอยใช้ช้อนปลูกตักต้นกล้าจากแปลงเพาะ ฝ้ายใช้จอบขุดดินแข็งเพื่อพลิกหน้าดิน หนึ่ง เด่นเพราะสายยางใช้รดน้ำต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่ สอง นิดเพราะมีดได้หญ้าใช้ได้ต้นหญ้า สาม จอยเพราะช้อนปลูกใช้ขุดหลุม สี่ ฝ้ายเพราะจอบใช้พรวนดินย่อยดิน ตอบข้อหนึ่งเด่นเพราะสายยางใช้รดจ้ำต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่ เพราะสายยางใช้รดน้ำต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่ ซึ่งผักบุ้งที่ปลูกได้เจ็ดวันยังเป็นเพียง ต้นกล้าควรใช้บัวรดน้ำจึงจะเหมาะกว่า ยี่สิบเอ็ด ข้อใดเป็นการใช้เครื่องมือเกษตรที่อาจทำให้เกิดอันตรายได้ หนึ่ง ใช้จอบที่ด้ามจับหลวมเพียงเล็กน้อยทำงาน สอง เก็บกรรไกรตัดกิ่งที่เตรียมจะใช้งานใส่ปลอก สาม วางคว่ำหน้าจอบที่เตรียมใช้งานลงกับพื้น สี่ ใช้ส้อมพรวนที่สอบถามวิธีใช้จนเข้าใจแล้ว ตอบข้อหนึ่งใช้จอบที่ด้ามจับหลวมเพียงเล็กน้อยทำงาน เพราะไม่ควรนำเครื่องมือเกษตรที่ชำรุดมาใช้งาน แม้ว่าจะชำรุดเพียงเล็กน้อย ก็ตามเพราะอาจทำให้เกิดอันตรายได้ควรซ่อมแซมให้เรียบร้อยก่อน แล้วจึงนำมา ใช้งาน ยี่สิบสอง การดูแลรักษาเครื่องมือเกษตรในข้อใดไม่ควรปฏิบัติตาม หนึ่ง ลับมีดไดหญ้าให้คมก่อนนำไปไดหญ้า สอง ใช้น้ำสะอาดล้างเสียมที่มีดินเกาะก่อนนำไปเก็บ สาม ซ่อมแซมพลั่วที่ชำรุดก่อนนำไปเก็บ สี่ ใช้น้ำมันกันสนิมทาปุ้งกีเพื่อป้องกันไม่ให้เป็นสนิมได้ง่าย ตอบข้อ สี่ ใช้น้ำมันกันสนิมปาปุ้งกีเพื่อป้องกันไม่ให้เป็นสนิมได้ง่าย ข้อสอบการงานอาชีพและเทคโนโลยีป สาม หน้า สิบ จาก สิบสาม หน้า สิบ เพราะปุ้งกี่ไม่มีส่วนประกอบที่ทำจากโลหะ จึงไม่จำเป็นต้องทาน้ำมันกันสนิม เครื่องมือเกษตรที่มีส่วนประกอบที่เป็นโลหะ เช่นจอมเสียมกรรไกรตัดกิ่ง เป็นต้นควรทาน้ำมันป้องกันสนิม ยี่สิบสาม เก่งดูแลแปลงผักสวนครัวโดยการพรวนดินรอบๆดอกคนต้นผักอยู่เสมอนักเรียนคิด ว่าการกระทำของเก่งมีประโยชน์อย่างไร หนึ่ง ทำให้ดินร่วนซุยรากพืชดูดซึมอาหารได้ง่าย สอง ทำให้ดินเก็บความชื้นได้ดียิ่งขึ้น สาม ทำให้วัชพืชไม่ขึ้นรอบๆต้นผัก สี่ ทำให้ต้นผักไม่กลายพันธุ์ ตอบข้อ หนึ่ง ทำให้ดินร่วนซุยรากพืชดูดซึมอาหารได้ง่าย เพราะการพรวนดินจะทำให้ดินร่วนซุยรากพืชสามารถดูดซึมน้ำหรือธาตุอาหาร จากดินได้สะดวกทำให้ต้นพืชเจริญเติบโตได้ดี ยี่สิบสี่ การเพาะเมล็ดพืชเมื่อโรยเมล็ดทั่วแปลงเพาะแล้ว จะต้องใช้ฟางหรือหญ้าแห้ง คลุมดินเพื่ออะไร หนึ่ง ช่วยบังแดด สอง ช่วยเก็บความชื้น สาม ช่วยเพิ่มธาตุอาหาร สี่ ช่วยป้องกันแมลงศัตรูพืช ตอบข้อ สอง ช่วยเก็บความชื้น เพราะปัจจัยหนึ่งในการงอกของเมล็ดคือความชื้นหรือน้ำนั่นเองเนื่องจากน้ำช่วยทำให้เปลือกหุ้มเมล็ดอ่อนนุ่ม ช่วยให้รากและส่วนอื่นแทงทะลุเปลือกออกมา ได้ง่ายดังนั้นเมื่อหยดเมล็ดพืชในแปลงเพาะแล้ว การนำฟางหรือหญ้าแห้งคลุม ดินไว้จะช่วยเก็บความชื้นในดินได้ดี ซึ่งเป็นการเพิ่มโอกาสในการงอกของเมล็ด นั่นเอง อ่านข้อความที่กำหนดแล้วตอบคำถามข้อ ยี่สิบห้า คะน้าเป็นผักสวนครัวที่ต้องการน้ำเพียงพอ และสม่ำเสมอจึงควรปลูกในแหล่งน้ำที่มีน้ำเพียงพอหากคะน้าขาดน้ำจะทำให้การเจริญเติบโตชะงักได้ผลผลิตที่ไม่มีคุณภาพแต่ไม่ควรใช้น้ำขังเพราะอาจทำให้ต้นคะน้าเน่าตายได้ ยี่สิบห้า ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการปลูกคะน้า หนึ่ง ถ้าจะปลูกคะน้าให้เจริญเติบโตได้ผลผลิตที่ดีจะต้องปลูกในน้ำ สอง ถ้ารดน้ำคะน้าวันเว้นวันอาจทำให้คะน้าไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควร ข้อสอบการงานอาชีพและเทคโนโลยีป สาม หน้า สิบเอ็ด จาก สิบสาม หน้า สิบเอ็ด สาม การใช้เครื่องฉีดน้ำฉีดให้ทั่ว และชุ่มแปลงปลูกคะน้าทำให้คะน้าได้รับน้ำที่ เพียงพอและเจริญเติบโตได้ดี สี่ การรดน้ำคะน้าวันละสองครั้งในตอนเช้าและตอนเย็นจะทำให้คะน้าได้รับน้ำเพียงพอและเป็นปัจจัยหนึ่งที่ช่วยให้คะน้าเจริญเติบโตเร็ว ตอบข้อหนึ่ง ถ้าจะปลูกคะน้าให้เจริญเติบโตได้ผลผลิตที่ดีจะต้องปลูกในน้ำ เพราะคะน้าเป็นผักที่ต้องการน้ำอย่างเพียงพอ ควรปลูกในแหล่งที่มีน้ำเพียงพอ แต่ไม่ควรให้น้ำขังดังนั้นการปลูกคะน้าในน้ำไม่ได้ทำให้ได้ผลผลิตที่ดีแต่จะทำให้ ต้นคะน้าเน่าตายเพราะคะน้าเป็นพืชบกไม่ใช่พืชน้ำ ยี่สิบหก ผักชีเป็นผักสวนครัวที่ใช้บริโภคได้ทุกส่วน ใบและก้านใบใช้รับประทานสดส่วนต้น และรากมักใช้เป็นส่วนประกอบอาหาร เช่นใช้ต้มในน้ำแกงจืดทำให้มีกลิ่นหอมและ รสชาติดีเป็นต้น จากข้อความนักเรียนว่าการเก็บเกี่ยวผักชีในข้อใดปฏิบัติได้ เหมาะสมที่สุด หนึ่ง ใช้มีดตัดที่ลำต้น สอง ใช้กรรไกรตัดกิ่งตัดที่ลำต้น สาม รดน้ำให้ชุ่มแล้วใช้กรรไกรตัดกิ่งตัดที่ลำต้น สี่ รดน้ำให้ชุ่มแล้วใช้ช้อนปลูกคุ้ยดินจากนั้นใช้มือถอนทั้งต้นโดยให้รากติดมา ด้วย ตอบข้อสี่ รดน้ำให้ชุ่มแล้วใช้ช้อนปลูกคุ้ยดินจากนั้นใช้มือถอนทั้งต้นโดยให้ราก ติดมาด้วย เพราะผักชีใช้กินได้ทุกส่วนดังนั้นจึงต้องเก็บเกี่ยวตั้งแต่รากโดยการขุดผักชีทั้ง ต้นให้มีรากติดมาด้วย อ่านข้อความที่กำหนดแล้วตอบคำถามข้อ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ ข้อสอบการงานอาชีพและเทคโนโลยีป สาม หน้า สิบสอง จาก สิบสาม หน้า สิบสอง ยี่สิบเจ็ด ถ้าต้องการปลูกผักให้ได้ผลผลิตที่ดีในเดือนพฤศจิกายน ควรเลือกปลูกผักในข้อใดจึง จะเหมาะสมที่สุด หนึ่ง มะระกระเทียมหัวผักบุ้ง สอง ผักกาดขาวกระเทียมหัวหอมแบ่ง สาม ผักกาดหอมบวบโหระพา สี่ ถั่วลันเตาผักกาดหอมกะเพรา ตอบข้อ สอง ผักกาดขาดกระเทียมหัวหอมแบ่ง เพราะเดือนพฤศจิกายนของประเทศไทยเป็นช่วงฤดูหนาวซึ่งผักที่ควรปลูกในฤดู หนาวคือผักกาดขาวกระเทียมหัวส่วนหอมแบ่งปลูกได้ทุกฤดู ยี่สิบแปด ถ้าต้องการปลูกผักกาดหอมให้ได้ผลผลิตที่ดีควรปลูกในเดือนใดจึงจะเหมาะสมที่สุด หนึ่ง มกราคม สอง มิถุนายน สาม พฤศจิกายน สี่ ธันวาคม ตอบข้อวันที่ สอง มิถุนายน เพราะผักกาดหอมควรปลูกในฤดูร้อนซึ่งฤดูร้อนของประเทศไทยคือกลางเดือน กุมภาพันธ์กลางเดือนพฤษภาคมและปลูกในฤดูฝนซึ่งฤดูฝนของประเทศไทย คือกลางเดือนพฤษภาคมปลายเดือนตุลาคม ยี่สิบเก้า ผักสวนครัวในข้อใดถ้าปลูกในเดือนกันยายนจะได้ผลผลิตที่คุณภาพไม่ดีทั้งหมด หนึ่ง มะระถั่วลันเตากระเทียมหัว สอง ผักชีผักกาดหอมผักกาดขาว สาม บวบผักกาดหอมแฟง สี่ ผักบุ้งมะระพริก ตอบข้อหนึ่ง มะระถั่วลันเตากระเทียมหัว เพราะเดือนกันยายนเป็นช่วงฤดูฝนส่วนมะระควรปลูกในฤดูร้อนถั่วลันเตา และกระเทียมหัวควรปลูกในฤดูหนาวดังนั้นหากปลูกผักทั้งสามชนิดนี้ในเดือน กันยายนก็จะทำให้ได้ผลผลิตที่ไม่มีคุณภาพ เนื่องจากปลูกในฤดูกาลที่ไม่เหมาะสม นั่นเอง สามสิบ ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง หนึ่ง ผักกาดขาวถั่วลันเตาควรปลูกในเดือนธันวาคม สอง มะระบวบแฟงควรปลูกในเดือนเมษายนและพฤษภาคม สาม ผักชีแอครอตอพริกควรปลูกเฉพาะเดือนกุมภาพันธ์ สี่ ผักกาดหอมควรปลูกตั้งแต่เดือนเมษายน ตอบข้อ สาม ผักชีแอครอตอพริกควรปลูกเฉพาะเดือนกุมภาพันธ์ ข้อสอบการงานอาชีพและเทคโนโลยีป สาม หน้า สิบสาม จาก สิบสาม หน้า สิบสาม เพราะแอครอตอและพริกควรปลูกในช่วงฤดูฝนคือกลางเดือนพฤษภาคมปลายเดือน ตุลาคมส่วนผักชีปลูกได้ทุกฤดูกาล ข้อสอบการงานอาชีพและเทคโนโลยีป สาม ข้อสอบการงานอาชีพป ศูนย์จุดสาม ชุดที่ สอง เฉลย พี ดี เอฟ เปิดด้วย